คราวนี้มาดูนะคะตัวที่ผมบอกผมชอบนะผมชอบตรงนี้ว่าถ้าเป็นต่างชาติมาทุกแผนผมจะแนะนำบริษัทนี้นะครับคือประกัน เดินทางเขาก็ง่ายแล้วก็ประกันตัวอื่นก็ง่ายด้วยนะครับ นะฮะค่อนข้างจะอวยนะครับก็ถ้าเป็นก็เด็กเส้น <laughs> ถ้ามองก็ เด็กเส้นครับเป็นเด็กเส้นเด็กเส้นของอาจารย์นะ ของผมนะครับก็คือตัวทูนประกันภัยนะฮะทูนประกันภัยนะครับเอ๊ะทำไมถึงกลายเป็นเด็กเส้นของผมไปดูฮะ คำว่าเด็กเส้นตอนแรกคือเด็กเส้นกรณีถ้าเป็นแผนนี้พูดก่อนว่าต่างชาติจะเข้ามาในบ้านเรา นะครับจริงๆทูนเนี่ยจะมีแผนตัวใหม่เข้ามานะครับเร็วๆนี้นะครับก็จะเป็นแผนที่แบบโควิดทั่วไปเลยนะครับแล้วก็จะมี JP จะเป็นแผนใหม่นะครับเดี๋ยวจะเอามาให้ดูในวันหลังนะครับแต่ว่าวันนี้จะไม่ทันนะฮะ ก็เป็นแผนใหม่นะครับแต่จะมาแทนแผนเก่าใครที่ซื้อ JP เมื่อปีที่แล้วนะครับเขาจะให้คุณเนี่ยคุ้มครองต่อเนื่องแต่คุณจ่ายเบี้ยในแผนใหม่โอเคไหมเลือกเอาครับว่าจะเป็นแผนไหนเนาะ นะครับอ่ะคราวนี้มาดูผมขออนุญาตเริ่มต้นที่โควิดแสนเหรียญก่อนนะครับโควิดแสนเหรียญคือเป็นประกันเดินทางนะครับอาจจะมีแสนเหรียญแล้วก็โควิดธรรมดาโควิดธรรมดาน่าจะยังไม่มานะฮะขออนุญาตพาคุณไปดูประกันเดินทางก่อนแล้วกันสำหรับนะครับชาวต่างชาติจะเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับคุณสามารถให้เขาซื้อประกันตัวนี้ได้นะครับผมจะเรียกว่าประกันแสนเหรียญในส่วนของทีเดินทางของตัวทูนนะครับตัวนี้เจ๋งมากนะครับเจ๋งกว่าคุณจะไปซื้อในส่วนของตัวอะไรนะแปซิฟิกนะครับผมเคยพูดไปแล้วสามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะฮะแต่จริงอาจจะมาพูดตัวนี้นิดนึงในการเคลียร์ตรงนี้นิดนึงนะฮะเอาไว้สำหรับคนมีไอเดียมาขายเผื่อคนมีคนมาถามมีต่างชาติเข้ามาถามนะครับเข้าไปที่ TA นะครับเลือกทูนแล้วก็เลือกประกันเดินทาง inbound นะครับสำหรับลูกค้าต่างชาติโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าที่ผมบอกว่าถ้าสมมติต่างชาติเข้ามานะครับแล้วต่างชาติเนี่ยจะเดินทางเข้ามาไม่ได้อยากได้แค่ค่ารักษาในส่วนของโควิดเขาอยากได้เดินทางเข้ามาอยากได้มีค่ารักษาในส่วนของโรคอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็คุ้มครองการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุด้วยนะครับแนะนำแผนนี้ครับ TA เดินทางนะครับอยู่ในหมวดของแสนเหรียญเนาะเป็น inbound นะครับ foreigner นะครับ foreigner นะครับ จะมีทั้งหมด3แผนนะครับคุ้มครองอะไรบ้าง1ครับกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุล้าน2ล้าน3ล้านแล้วแต่แผนนะครับ แล้วก็ถ้ากรณีมีค่ารักษาพยาบาลทั้งจากโควิด ทุกโรคครับ บาดเจ็บ เจ็บป่วย ได้ทุกโรคครับที่ไม่ได้เป็นมาก่อน ในวงเงิน3.5 ล้าน ถ้าใครอ่ะเจอลูกค้าจะเข้ามาแล้วเขาอยากซื้อประกันแสนเหรียญผมแนะนำเป็นทูนนะ ผมแนะนำเป็นทูนเพราะว่าใบรับรองออกได้ภายใน3 วัน 3 ถึง 4 วันนับจากวันที่แจ้งงานครับ แล้วก็นับไปแบบวันที่ทำการด้วยนะครับก็3 ถึง 4ไม่เกินนี้ครับการันตีไม่เกินนี้เผลอๆได้เร็วกว่านี้ด้วยนะครับได้เร็วกว่านี้ด้วยนะครับแต่เราอ่ะเผื่อไว้เฉยๆนะครับ3 ถึง 4 วันนี้คือเผื่อนะครับอาจจะเร็วกว่า3 วันซะด้วยซ้ำเนาะ นะครับความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเท่านั้นนะครับย้ำว่าจากอุบัติเหตุเท่านั้นนะแต่ถ้าเป็นการรักษาได้ทั้งเจ็บป่วยแล้วก็ เจ็บป่วยนี่คือจากโรคนะครับแต่ต้องไม่ใช่โรคที่เป็นมาก่อนแล้วก็อุบัติเหตุด้วยในวงเงิน 3.5 ล้าน มีค่าเคลื่อนย้ายศพด้วยค่าเคลื่อนย้ายผู้ป่วยให้ด้วยนะครับค่าเคลื่อนย้ายอัฐิให้ด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าคุณซื้อแผน2ขึ้นไปจะมีประกันกรณีค่านั่งเครื่องบินมาไปถูกลงถูกเลื่อนนะครับแล้วก็ค่าล่าช้าค่ากระโปรงกระเป๋าต่างๆนะครับคุ้มครองความรับผิดต่อบุคคลภายนอกคือมาประเทศเราแล้วก็ดันไปทำให้คนอื่นก็เสียหายทำข้าวของก็เสียหายตัวนี้คุ้มครองให้ด้วยนะครับที่ 50,000นะครับ 50,000 ล้านห้านะไอ้ห้า ตัวนี้ 50,000 100,000แล้วแต่นะครับแล้วถ้ากรณีเนาะ แล้วถ้ากรณีนะครับคุณ ทำพาสปอร์ตหายเห็นไหมฮะพาสปอร์ตหายนะครับนี่ดูนะความคุ้มครองบุคคลภายนอกไม่ใช่ 50,000นะครับ 500,000 กับ 1.5 ล้านครับเพราะแผนที่ตอบโจทย์หมดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเอกสารหายต้องทำพาสปอร์ตใหม่แล้วมีวงเงินให้ไปทำใหม่ 5,000 กับ 10,000 บาทนะครับโอเคไหมแต่ถ้าคุณแบบความรับผิดต่อบัตรเครดิตนะครับถ้าเกิดเสียหายหรือสูญหายเนี่ยครับหรือ พังต่างๆเนี่ยนะครับมีค่าทำบัตรเครดิตให้เนี่ยมันหายไปเนี่ย 10,000เห็นไหมฮะ นี่คือแผนประกันเดินทางนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นกรณีค่ารักษาเนี่ยถ้าค่ารักษาก็จุ่มก็จิ๋มเนี่ยนะครับเป็นทั่วไปเนาะเป็นโรคอะไรก็ได้ครับทั่วไปมีการรักษาเนี่ยนะครับสำรองจ่ายก่อนแต่สามารถ ส่งเอกสารมาทำเบิกนะครับเก็บเอกสารทำเบิกทั้งหมดมาเบิกที่ทูนประกันภัยนะครับนี่คือความคุ้มครองที่สูงกว่าครับลูกค้าถ้าซื้อประกันเนาะถูกกว่าประกันสุขภาพนะครับแล้วก็ค่อนข้างตอบโจทย์ในเรื่องการเดินทางด้วยและมีความคุ้มครองอื่นเพิ่มทั้งหมด13รายการนะครับคุ้มครองความเสียชีวิตจากอุบัติเหตุด้วยนะครับสูงสุดถึง3ล้านนะฮะแล้วก็มีค่ารักษานะครับทุกโรคเลยทั้งอุบัติเหตุทั้งโรคนะครับยกเว้นโรคที่เป็นมาก่อนเนี่ย3 ล้าน 5โอเคไหมครับ แล้วก็ทุกอย่างอื่นแค่จะบอกว่าคูณเป็น3เท่านะครับถ้าเป็นแผน3ก็เบี้ยจะเริ่มต้นที่ 3,500นะครับแต่แนะนำว่าควรจะซื้อเป็นแผน3เดือนก็คือ 8,000 นะฮะ ตัวนี้รายปีอยู่ที่ 34,000 42,000 แล้วก็ 51,000 ต้องบอกนะครับว่าผมว่า คุณดูนะฮะอันนี้ 20,000 เนาะแผนนี้ 30,000 นะครับเห็นไหมแผนนี้ 30,000 เหมือนกันเกือบหมดเลยถ้าเป็นคน61 ปีอ่ะมาซื้อแผนนี้ใช่ไหมครับก็ 30,000 คุณดูนะฮะตัวของ ทูนเนี่ยเราไม่ได้แยกอายุนะว่าอายุเท่านี้ต้องเพิ่มเบี้ยนะครับเรารับตั้งแต่1ขวบถึง75 ปีนะครับ1ขวบถึง75 ปีถ้าต่ำกว่า18นี่ซื้อผู้ปกครองเพราะเนี่ยต้องมาผู้ปกครองแล้วนะครับผู้ปกครองเซ็นรับทราบนะครับ เนี่ยนี่ก็ 34,000 ครับก็คือทั้งปีเลยนะครับ61 ปีซื้อทั้งปีก็ต่างกันแค่ 4,000 นะครับถ้าเข้ามานี่ก็ผมถือว่าถูกกว่านะแต่ถ้าคุณซื้อมาแค่แบบมาอยู่6 เดือนก็ 20,000 ก็โอเคนะฮะแล้วก็สำคัญเลยคือว่าไม่ต้องส่งขอครับไม่ต้องส่งขออนุมัติครับ ไม่ต้องส่งขออนุมัตินะครับก็ใช้แค่พาสปอร์ตนะครับแล้วก็ตัวใบคำขอก็สามารถแจ้งงานได้เลยครับใบขอกรอกไม่ถูกเนาะพาสปอร์ตก็เซ็นมานะครับ แล้วก็ส่งครับประมาณ3 วันทำการนะครับคุณก็จะได้ใบรับรองไปยื่นที่ ตัวสถานทูตได้แล้วนะครับเพื่อจะทำเรื่องวีซ่าเข้ามาในประเทศไทยโอเคไหมครับ นี่คือตัวเป็นเดินทางนะครับเป็นเดินทางเนาะครับเป็นเดินทางแบบมีค่ารักษานะครับด้วย ถือว่าคุ้มมากๆนะครับถ้าเป็นแผนนี้เขายังไม่เข้ามาในไทยแนะนำเป็นแผนนี้นะครับและสุดท้ายนะครับน่าจะเป็นสุดท้ายของวันนี้นะครับอีก10 นาทีผมจะขออนุญาตพูดในส่วนของประกันตัวทูนอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะ ตัวทูนเป็นสำหรับต่างชาตินะครับที่อาจจะอยู่ในไทยแล้วหรือกำลังจะเข้ามา บางคนบอกอาจารย์ครับต่างชาติถ้าอยู่ในไทยแล้วเขาไม่อยากยุ่งยากในการส่งใบคำขอโอเคไหมครับเขาไม่อยากส่งใบคำขอมีเบี้ยมัน10,000 กว่าบาทนะครับเพราะถ้าส่งใบคำขอก็ไม่รู้ว่าจะผ่านไม่ผ่านไม่อยากตรวจสุขภาพเขาอยากให้คุ้มครองโควิดเขาจะไม่เป็นโควิด เขาซื้อที่ไหนดีครับ ผมบอกเลยครับซื้อตัวนี้เลยฮะก็คือประกันโควิดนะครับในส่วนของตัวแสนเหรียญนะครับเหมือนกันบางคนอาจจะมองว่าแพงนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าณปัจจุบันนี้แผนนี้เป็นตัวเลือกเดียวนะครับที่รับต่างชาตินะฮะ ไม่ใช่ตัวเลือกเดียวเขาเรียกว่าเป็นตัวเลือกที่แผนเน้นโควิดนะครับที่ง่ายและรับต่างชาตินะครับ โอเคไหมเบี้ยคิดง่ายๆเลยครับต้องบอกว่าการรักษานะครับแผนนี้จุดเด่นคือ1ครับเบี้ย rate เดียว เบี้ย rate เดียวรับถึง75ปีและเป็น rate เดียวเลยนะฮะ rate เดียวเลยนะครับ คือ 15,000 ครับ ไม่มีแบบ rate แยกอายุนะไม่ใช่ว่าแบบพอปุ๊บปั๊บนะฮะต่อปีกลายเป็น 30,000 ไม่ใช่นะเป็นถึง60ปี 20,000 พอ61ปี 30,000 นะครับไม่ใช่ตัวนี้ 15,000 เลยแล้วตั้งแต่1ขวบไปจนถึง 75 ปีไปเลยนะครับและที่สำคัญแผนนี้เจ๋งกว่าครับเพราะ LG เนี่ยต้องบอกก่อนนะ คือรักษาไปครับสมมุติว่ารักษา2วันรักษาหมดไป 30,000 แล้วเสียชีวิตจากโควิด แล้วไม่มีประกันโควิดหรือไม่มีประกันชีวิตอะไรตัวอื่นไปเลยนะครับสุดท้ายชีวิตคุณเป็นศูนย์ครับค่ารักษาจ่ายให้โรงพยาบาล ถูกไหม แต่สำหรับโควิดนะครับของ ตัวทูนประกันภัยที่เป็นตัวแสนเหรียญเนี่ยนะครับที่เน้นความคุ้มครองเฉพาะรักษาเฉพาะโรคโควิดเนี่ยครับให้ค่ารักษาอยู่ที่ 3,500,000 นะครับแล้วค่ากรณีรักษาไปเรื่อยสมมติรักษาไปหมดไปที่ 500,000 นะครับรักษาหมดไป 500,000 นะครับแล้วเกิดเสียชีวิต ก็ ยังวงเงินค่ารักษาเหลือเท่าไหร่ครับส่วนที่เหลือเนี่ยจะส่งต่อให้ทายาทสมมติคุณรักษาไป 500,000 แล้วไม่รอดโคม่าระยะสุดท้ายเสียชีวิตจากโควิด นะครับ ก็จะเหลือ3 ล้านให้กับทายาทแต่แผนอื่นไม่มีอะไรเหลือให้นะครับ ถ้าเป็นของ LG เมื่อกี้ไม่มีอะไรเหลือให้นะครับโอเคไหม แล้วก็แผนทูนเมื่อกี้เหมือนกันนะครับต้องบอกเลยว่าเขาให้เฉพาะค่ารักษาพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นกรณีถ้าเกิดเสียชีวิตจากโควิดไม่ได้มีให้นะครับโอเคไหมเพราะแผนนี้ครับใครห่วงก็กลัวจะเสียชีวิตจากโควิดนะครับไม่เน้นค่ารักษาโรคอื่นๆตัวนี้ตอบโจทย์ครับ 15,000 บาททุกช่วงอายุนะครับแต่1ปีถึง75 ปี คือบางคนเนี่ยเขาจะไปขายในส่วนของตัวอะไรครับตัว LG นะครับไปขายเฟลลี่นะครับซึ่งบอกว่า มันก็โอเคนะถ้าเขาแบบเฟลลี่เนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า ถ้าสมมติจะเข้าเมืองแล้วจะซื้อตัวเฟลลี่เนี่ยมันก็คือแบบ คนที่สุขภาพดีอะเนาะแล้วก็รอได้เพราะพิจารณาประมาณ3 ถึง 7 วันเป็นอย่างต่ำนะฮะ ก็จะช้าไปอีกถ้าคุณจะเดินทางไวๆผมก็แนะนำนะถ้าไม่แผนนี้ก็ตัว TA ของทูนนะครับแต่แผนนี้เด็ดสุด เพราะ ไม่ว่าคุณจะรักษาหรือเสียชีวิตนะครับถ้าคุณไม่ได้ใช้หมดวงเงิน3 ล้านในการรักษายังไงก็เหลือมาให้กับทายาทแน่ๆครับ ถูกไหม แล้วค่ารักษานี่เก็บไม่ได้นะครับไม่ได้บอกว่าค่ารักษาพยาบาลเนี่ยนะครับใช้ไปแล้วใช้ได้ครั้งเดียวไม่ฮะตราบใดก็ตามที่ใน1ปีวงเงิน3 ล้าน 5คุณยังไม่หมด นะครับแล้วคุณมาเป็นโควิดทีหนึ่งคุณก็เบิกได้อีกอย่างเงี้ยไหม นะครับ แต่ก็เป็นทีเมื่อกี้นะครับมันจะรักษาในทุกโรค แต่ไม่คุ้มครองการเสียชีวิตจากโควิด นะครับ เห็นไหมนะครับนี่คือจุดที่ผมมองว่ามันเด่นกว่านะมันเด่นกว่านะ ถ้าเด็ก1-18 ปีเนี่ยนะครับซื้อเนี่ยผู้ปกครองต้องลงนามเนาะถ้าเดินทางคนเดียวนะครับผู้ขอประกันสามารถทำประกันได้สูงสุด1ฉบับนะครับผู้ขอประกันต้องมีร่างกายสมบูรณ์นะครับไม่คุ้มครองอาการที่เป็นมาก่อนนะครับระยะเวลาคอย14 วัน ทุกอันนะฮะยกเว้น LG ตัว Elite ซึ่งผมว่าไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่ เพราะพี่ค่อนข้างแพงครับจะเทียบกันเนาะ 3,000 อย่างเงี้ย ซื้อไปสักเท่าไหร่ดี12 เดือนก็ 36,000นะครับแพงกว่าตัวนี้เลยทั้งที่รักษาได้แค่โควิดเหมือนกันเลยครับ เห็นไหมฮะ ใครเก็ตแล้วนะครับนี่คือก็คือแผนทั้งหมดนะครับตัวโควิดที่เรามีอยู่นะครับคราวนี้จะพาทุกคนนะครับ จะพาทุกคนเนาะไปดูในส่วนของตัวเงื่อนไขต่างๆเกี่ยวกับประกันโควิดนะครับมีแชทกลับมาขออนุญาตดูก่อนนะครับว่าเป็นคำถามหรือเปล่าคนไทยในต่างประเทศเดินทางเข้ามาในไทยควรซื้อประกันตัวไหนดีครับทำปกติบริษัททั่วไปจะคุ้มครองไหม คนไทยนะถ้าไม่ได้ถือวีซ่าที่เข้ามาคือคนไทยครับผมแนะนำว่าอาจจะซื้อเป็นเดินทางก็ได้นะครับ TA Inbound เนาะ Inbound ตัวเมื่อกี้นะครับก็ ตั้งแต่เท่าไหร่ ซื้อ30 วันแต่แนะนำว่าซื้อ 8,000 เนี่ยซื้อตัว TA ไปเลยครับ ถ้าคืออยากซื้อแค่เข้ามาในเมืองนะผมแนะนำว่าซื้อ TA แต่ถ้าใครห่วงโควิดแล้วกลัวว่าตัวเองจะเสียชีวิตจากโควิดแล้วก็ซื้อใหญ่ๆหน่อยก็ซื้อเป็นตัวนี้ก็ได้แต่โดยส่วนตัวนะเอาง่ายๆเข้ามาในไทยอ่ะ คือเข้ามาในไทยตอนที่ก่อนที่จะเข้ามา คุณซื้อแบบเดินทางเข้ามาก่อน จากนั้นเนี่ยให้เขาทำเรื่องไว้ก่อนคุ้มครองแต่ตอนนี้เลยแล้วซื้อแผนความคุ้มครองที่เป็นของคนไทย ที่มันบอกว่าคุ้มครองคนไทยนะไม่ใช่ต้องพำนักในไทยนะครับคุ้มครองคนไทยอ่ะ ก็ซื้อไปเลย พอคุณเข้ามาปุ๊บ มันก็เริ่มคุ้มครองเลยถูกปะ แต่ต้องรอ4 วัน แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ต่างประเทศตลอดนะครับ ไม่ได้นะจะต้องแบบจะเข้ามาในไทยแล้วซื้อไว้ก่อนโอเคได้เพราะถือว่าคุณที่เข้ามาในไทยแล้ว คือถ้าซื้อก่อนเดินทางอ่ะผมว่าซื้อก่อนเดินทางอ่ะซื้อได้แต่ที่อยู่คุณต้องอยู่ในไทยนะแล้วกำลังจะเดินทางกลับ โอเคไหม ที่อยู่ในไทยแล้วกำลังจะเดินทางกลับ อันนี้ซื้อตัว TA เพื่อให้เข้าประเทศเราได้ก่อนนะเพราะตอนนี้เขาบังคับซื้อนะครับ และก็ไปซื้อในส่วนของตัว ประกันโควิดทั่วไปอีก โอเคไหมที่เป็นพวก ทิพยะนวกิจสินมั่นคงสินทรัพย์ วิริยะอาคเนอะไรเอเชียอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ไปซื้อตัวนั้นเพิ่มเข้าอีกครับแล้วให้มันนับไปเรื่อยๆแล้วคุณเข้ามาในประเทศไทย นะครับโอเคไหม พอคุณเข้ามาในประเทศไทยปุ๊บจัดเลยครับ เพราะว่าต้องบอกก่อนนะว่าระยะเวลาเราคอยนะครับผมถามแล้ว นะครับบริษัทเขานับวันที่คุ้มครองไปนะครับไม่ได้นับวันแจ้งงานนะครับ นับวันที่คุ้มครองนะ คุณตั้งคุ้มครองวันไหนระยะเวลาเราคอยจะนับหลังจากวันที่คุ้มครอง ต้องซื้อครับ ต้องซื้อไม่ซื้อไม่ได้ แต่คุณจะซื้อน้อยซื้อมากอันนี้แล้วแต่ต้องซื้อครับชาเหรียญต้องซื้อ ตอนนี้มันให้ซื้อกันหมดนะครับไม่ฟรีตามมันแต่ก่อนนะเขาบอกว่าแต่ตอนนี้ให้ซื้อกันหมดเพราะฉะนั้นก็ต้องซื้อนะครับ เดี๋ยวบางคนเข้ามาได้ไม่รู้แต่ว่าตามเงื่อนไขอ่ะ สถานทูตก็ให้ซื้อ นะครับตามเงื่อนไขเนาะ ไม่งั้นเขาไม่ออกจากประเทศเขานะครับ ก็ไปดูดีๆนะครับวันนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใครมีอะไรสงสัยก็พิมพ์ไว้ในกลุ่มแล้วกันเนาะนะครับเหมือนจะหมดละแล้วเจอกันครั้งหน้ากับคอร์สถัดไปนะครับจะเอาผลิตภัณฑ์มาคุยกันเรื่อยๆถ้ามีตัวใหม่อัปเดตก็จะมาคุยกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะก็วันนี้หลับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ครับสู้ๆครับ ก็สวัสดีทุกคนนะคุณอิสระนะครับคุณต้อมนะครับ1 2 3 4แล้วก็คุณยนิกานะครับ เดี๋ยวเจอกันคอร์สหน้านะครับเดี๋ยวมาเยอะๆกันเลยสวัสดีครับ